เราพบว่า result ที่ได้ ข้อมูลที่ได้เนี่ยเราไม่ได้มีก๊าซอันตรายเลยนะครับแต่ถามว่าเราจะแก้ปัญหาในระยะยาวยังไงก็ตอบว่าใช้ระบบที่เราจะบำบัดดีไซน์เนี่ยนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าไอ้ระบบที่ดีไซน์เนี่ยพอเราไปวัดอากาศ คุณภาพของอากาศก็จะได้ตามมาตรฐานไม่ได้มีก๊าซอันตรายแต่อย่างใดครับท่านณัฐพงศ์ครับ เดี๋ยวขออนุญาต
ผู้จัดการโรงงานแปรรูปแป้งมันสำปะหลังในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมายืนยันว่าผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศบริเวณพื้นที่ที่เคยได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นจากบ่อบำบัดน้ำเสียถึง 4 ครั้งไม่พบก๊าซอันตรายตามที่เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 11 เคยตรวจพบเมื่อต้นปี 2565 โดยปีที่แล้วทางโรงงานได้ปิดดำเนินกิจการในส่วนบ่อบำบัดน้ำเสียเพื่อแก้ปัญหาผลกระทบด้านมลพิษตามที่ชาวบ้านร้องเรียนและได้ลงทุนหลายสิบล้านบาทเพื่อทำระบบบำบัดน้ำเสียใหม่และเตรียมเปิดดำเนินกิจการแปรรูปมันสำปะหลังในกลางปีนี้โดยยืนยันว่าจะไม่ส่งผลกระทบอย่างแน่นอน และทางโรงงานมีการช่วยเหลือดูแลชาวบ้านที่เคยได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ห่างจากบ่อบำบัดน้ำเสียประมาณ 400 เมตรก็ยืนยันว่าไม่เคยคัดค้านการเปิดกิจการแต่ขอให้แก้ไขเพราะผลกระทบจากกลิ่นเหม็นฉุนทำให้เธอและคนในครอบครัวมีปัญหาสุขภาพ
ถ้าเขาจะเปิดโรงงานน่ะก็ขอให้เขาทำเรื่องกลิ่นนั่นแหละ
แก้ให้มัน
แก้ให้มันหายอย่าให้มันมีกลิ่น เปิดนะเปิดได้แต่กลิ่นน่ะขอกลิ่นน่ะอย่างเดียวอ่ะ เพราะว่าร่างกายมันจะรับไม่ไหวแล้ว ก็ดูแม่ขนาดแม่แกเดินได้เดินได้เนาะ พอกลิ่นมาหนักๆ 2-3 อาทิตย์น่ะแกช็อกเลย ไปแบบไม่รู้ตัวเลย
เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 11 ยังคงลงพื้นที่สอบถามข้อมูลจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นของบ่อบำบัดน้ำเสียหากชาวบ้านยืนยันว่าได้กลิ่นเหม็นรุนแรงก็ต้องตรวจว่ามีก๊าซอันตรายปนเปื้อนจนอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือไม่
กระบวนการขั้นตอนในการตรวจพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับนิติวิทยาศาสตร์ทางสิ่งแวดล้อมที่จะไปยืนยันนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ ผู้เดือดร้อนเนี่ยเป็นผลจากสารเคมีของโรงงานหรือไม่ อันนี้ บ้านเราเนี่ย ยังเป็นข้อบกพร่องอยู่ เป็นข้อด้อยที่ยังไม่สามารถหาผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ได้ ซึ่งถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยมันมีองค์กรเหล่านี้อยู่นะครับ บ้านเราต้องพัฒนานะครับ แม้แต่สารเคมีที่ใช้ในการอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถติดตามหรือรู้เท่าทันนะครับ ว่ามันมีสารอันตรายเกิดขึ้นเนี่ยมีสารอะไรบ้างหรือมาจากไหน เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วทางอุตสาหกรรมทางโรงงานเนี่ยเขามักจะไม่ได้เปิดเผยข้อมูลว่ากระบวนการผลิตใช้สารใด
นอกจากเรื่องปัญหากลิ่นเหม็นแล้ว เจ้าหน้าที่ยังต้องออกตรวจน้ำเสียในพื้นที่การเกษตรในเขตอำเภอด่านขุนทด เนื่องจากอยู่ใกล้กับที่ตั้งโรงงานแป้งมันสำปะหลังถึง 5 แห่ง เพื่อตรวจสอบว่ามีการลักลอบปล่อยน้ำเสียออกมาจากโรงงานหรือไม่
ครับถือว่าเป็นค่าที่สูงครับเพราะว่าค่า
อย่างจุดนี้ใช้อุปกรณ์วัดความเป็นกรดและเป็นด่าง และวัดค่าของแข็งละลายน้ำได้สูงเกินกว่า 1,200 มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งเป็นค่าที่สูง มีโอกาสที่จะเป็นน้ำที่ถูกระบายจากโรงงาน ซึ่งจะไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ไทย PBS รายงาน